คือเมื่อก่อนเนี่ยคิดว่าการฟุบหน้าโต๊ะทำงานข้ามคืน แล้วก็กินบะหมี่สำเร็จรูปไป เป็นอะไรที่แบบเท่มาก ต่อมาก็ตระหนักดีครับว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นคนที่ทำงานอยู่กับความคิดตัวเองอะถ้าเกิดว่าร่างกายอ่อนแอความคิดสร้างสรรค์ในการทำต่างๆก็ไม่ดีอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่า ต้องเริ่มละ วิ่งเป็นกิจกรรมที่เราทำได้เลยอะครับ เราไม่ต้องรอคนอีกหลายคนเพื่อมาประจำทีมนะ แล้วก็ตัวเองก็เริ่มวิ่งตั้งแต่ระยะแบบ fun run อะ 10K 21K ไป full marathon ไป ultra marathon ไปวิ่ง ultra trail ไปวิ่งต่างประเทศอะไรเงี้ยครับ ก็มาเป็นขั้นบันได นะครับ ก็น่าจะใช้เวลาใน loop เนี่ยประมาณ 5-6 ปีด้วยกันนะ น่าจะบอกได้ว่าเป็นยุคที่แบบ running แบบ going boom อะ running กำลังจะบูมอะไรเงี้ยครับ คือ background ผมอะเป็นคนทำ magazine ทำนิตยสารนะ เวลาที่เราสนใจเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ยเราค่อนข้างจะจมลึกไปกับมัน ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยโลกของการวิ่งอ่ะมันไม่ได้มีแค่แบบจุดสตาร์ทกับเส้นชัยนี่หว่า มันยังมีแบบ เรื่องราวน่าขนลุกหลายๆอย่างเลยอ่ะผมเคยตั้งใจไปญี่ปุ่นเพื่อจะดูคนวิ่งมาราธอนอ่ะ คือเราไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยอะไรเงี้ยกระบวนการคิดอ่ะคือเรื่องวิ่งจะนำทุกอย่างเลยนะ ถ้าแบบว่าจองที่พักอย่างเงี้ยคือเราก็จะเลือกแบบที่ที่แบบใกล้ที่วิ่งอะไรเงี้ย เข้าใจนะคนที่แบบว่าคลั่งไคล้เพลงร็อก คลั่งไคล้ไอดอลคลั่งไคล้ บางสิ่งบางอย่างอ่ะมัน มีสถานที่บางสถานที่ที่เราไปถึงแล้วอ่ะ เราจะเจอคนแบบเราเว้ย เราจะไม่รู้สึกว่าเราจะไม่โดดเดี่ยวอ่ะพอเราไปยืนตรงนั้นปั๊บเนี่ยเราหันซ้ายแลขวาเนี่ยเฮ้ยมันมีคนที่บ้าเหมือนเรานี่หว่า ผมคิดว่า ความชอบความหลงไหลความคลั่งไคล้อ่ะคือถ้าเราเปลี่ยนเป็นงานได้เราเปลี่ยนเป็นแรงขับเคลื่อนในการดำเนินชีวิตได้อ่ะมันก็จะดีมากๆเลยอ่ะในเมื่อคุณแบบ3เรื่องในชีวิตที่คุณคิดถึงทุกวันเนี่ยมันมีเรื่องวิ่งอยู่เป็นหนึ่งในนั้นอ่ะคุณลองทำเรื่องนี้สิ แล้วพอทำไปก็รู้สึกว่ามีคนที่แบบ ให้การสนับสนุนนะ มีคนที่แบบอ่านงานของเรามีคนที่ ชอบงานของเราพลังงานที่ทำ Running Insider เนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าผมแบบไม่ได้วิ่ง <laughs> ถ้าผมไม่ได้แบบพบจิตแพทย์ทุกเช้าอะไรเงี้ยหมายถึงว่าการวิ่งอะนะดังนั้นการที่เรา ทำ Running Insider อะก็เป็นงานที่แบบอยากจะบอกว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่ได้ทำละ เราจะมีที่ที่สบายใจเสมอเลยอะเมื่อเราวิ่งอะครับ คือไม่ว่าเราจะขุ่นมัว หม่นหมองประคองอารมณ์จากเรื่องอะไรมาเนี่ยถ้าวันนั้นเรายอมกัดฟันวิ่งสักชั่วโมงนึง มันได้ ละลายความคิดลบของเราอะครับ เรารู้สึกว่า เราอิ่มอะ เรารู้สึกว่าเราไม่อยากมีสิ่งนั้นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปที่นั่นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแบบวิ่งเร็วด้วยเจอเพจตัวเองที่เรามีความสุขอะครับ เราก็วิ่งไปในเพจนั้นมันเหมือนกับเราได้ reset ตัวเองอะทำให้ เราได้กลับมาเป็นคนที่แบบชอบตัวเองได้อะ นั่นแหละผมว่าสิ่งที่การวิ่งให้กับบุ๊ยนะ